ก็รู้สึกดีใจครับเป็นไปตามเป้าที่รวมทีมกันมาระยะสั้นครับผม
เพราะว่าทีมเรารวมกันได้2อาทิตย์แล้วก็ฝึกหนักเพื่อรายการ นี้เลยครับ
เป้าหมายต่อไปก็พยายามซ้อมเพื่อที่จะเป็น top 8 แล้วก็ top 4 ของประเทศไทยให้ได้ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เข้า qualify ครับ
อยากพิสูจน์ว่าทีมไปได้แค่ไหนครับ
สิ่งที่ท้าทายสำหรับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเองครับเพราะว่ายังใหม่ด้วย ยังไม่มีประสบการณ์
เป็น challenge ใหม่ของตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆในทีมด้วยก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองในรายการนี้ครับ
จุดเด่นของทีมเราก็ความมั่นใจครับ
ทีมเวิร์คของทีมครับแล้วก็ skill การยิงของทีมแล้วก็การสื่อสารของทีมครับ
มีพี่ๆหลายๆคนครับที่มากประสบการณ์แต่ก็เลยแบบสามารถช่วยได้ในหลายๆอย่าง
อย่าประมาทนะครับ เพราะว่ากำลังตามอยู่ครับ
สู้ๆแล้วกันครับทุกคน